กาวนะครับ ติดตั้งไว้ที่ตัวถังหรือเป็นจุดยึดเหล็กของตัวถังของรถ
ไฟตรงนะครับคือจะเป็นไฟที่เลี้ยงตลอดครับผมเมื่อเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องหรือไม่ได้เปิดสวิตช์อะไรครับ เราจะวัดนะครับผม พอดีผมเดินสายมาแล้วครับ เราจะวัดให้ดูครับ นี่ครับไฟจะขึ้นครับตรงมัลติมิเตอร์ครับไปที่24โวลต์นี่คือไฟตรงครับผมคือไฟที่เลี้ยง GPS ตลอดครับ นี่ครับไฟ on ครับเมื่อเปิดสวิตช์ on นะครับ เราวัดไฟไฟมันจะขึ้นครับที่24โวลต์ เราลองดับสวิตช์กุญแจดูครับผม ถ้าดับสวิตช์กุญแจครับ ไฟจะตกครับผมก็จะไม่มีมัลติมิเตอร์ขึ้นครับผมนี่ครับคือการหาไฟ on ครับ
วัดสายไฟน้ำมันลูกลอยที่ถัง ถ้าน้ำมันหมดเต็มถัง ประมาณ 0 โวลต์ ถ้าใกล้หมดจะอยู่ 6-10 โวลต์ เสา GPS กับเสามือถือซ่อนไว้ภายในรถ GPS ทำการซ่อนไว้ภายในคอนโซล ห้ามวางอุปกรณ์ GPS ใต้ท่อแอร์ เสา GPS เสามือถือห้ามวางใกล้วิทยุ ลำโพง และเสา GPS ห้ามวางใต้คอนโซลที่เป็นเหล็ก
เปิดตำแหน่งไฟ on นะครับ เครื่องรูดร้องนะครับ สัญญาณไฟสีแดงขึ้น แล้วก็ หน้าบัตรจะเป็นแบบนี้นะครับ เรากลับหัวลง แถบแม่เหล็กจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ใส่ รูดไป ทางนี้นะครับ ถ้ารูดเข้าแล้วเสียงจะเงียบนะครับ ไฟสีเขียวจะขึ้นนะครับ สามารถรูดได้ทั้งสองข้างนะครับ ทางด้านนี้ เข้าไปทางนี้แล้วก็รูดออกมาอย่างนี้